สวัสดีครับ สวัสดีเช้ามือไม้ครับมื้อนี้ครับ คือเก่าครับชีวิตประจำวันครับ นี่ครับ ย่างไก่ใจจะสุกแล้วครับเนี่ย นี่ เป็นซี่โครงไก่เมื่อวานนะครับเนาะที่ผมลงคลิปไปนั่นแหละครับนี่ย่างแล้วครับบัดนี้ นี่ครับไก่จะสุกแล้วครับ ค้าขายกะจังซี่ล่ะครับ ไปแต่ตลาดไปขายของ บ่ใครได้ไปไสมาไสครับโอ้ใหม่ซ้ำครับนี่ตูดไก่นะครับเนาะ อ่ะผู้จัดการมาพริกนะ นี่ผู้จัดการพริกครับ เอา นี่ครับ ถ้าสิให้มันดูน่ากินเขาก็เอามันไก่เนี่ยครับเคาะใส่กันครับเนี่ยเห็นไหมครับมันก็สิเงาเนาะครับเนาะ เออเคาะเห็นไหมครับมันมันจะออกมาเนี่ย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  เออเฮ็ดให้ ให้ไก่ดูแห้งแล้วก็ เงางามน้ำครับ นี่ครับ เนื้อไก่เออซี่โครงไก่หมู่บ้านนะครับเนาะที่ผมว่าเฮ็ดคลิปในเบิ้งนะครับนี่เห็นไหมครับ เนื้อนี่เป็นแผ่นเลยครับ เบิ้งใหม่นี่ครับนี่ นี่ อันนี้ยังบ่สุกดีนะครับเนาะมันหนาครับ โครงไก่หมู่บ้านเนื้อหลายครับที่ผมเฮ็ดให้เบิ้งนั่นล่ะ นึงนี่ครับนี่ อ๋อ ขายไม้ละสิบบาทครับนี่ คันห้าบาทกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับเนาะ ครึ่งหนึ่งกับสิเป็นห้าบาท อีกเตาหนึ่งครับทั้งคุณครับย่างบึ้มๆไปทั้งคุณครับเอา ถ้ามันใหม่มันดำเขาก็ตัดออกครับคลิปออกให้มันดู น่ากินนะครับเนาะ ข้างบนข้างบนเนี่ยครับจะมีพัดลมดูดนะครับเด้อพัดลมดูดควันครับ ใกล้ๆสุกเขาสิพลิกดูครับเพื่อให้ เร่งให้มันไก่ออกมาแล้วก็สิดูน่ากินนะครับเนาะ อ่า โอ้ย อ่ามุมนี่เห็นสองเตาครับคุณอีกเตาหนึ่งคนบึ้มๆคุณใหม่แล้วมั้งนะคุณ
อืม
อันคุณพึ่งลงผู้จัดการวะ อ่าน ใช้ได้ไหมผู้จัดการ
ยังยัง
โอ้ยังยังวะ ได้ละมั้งใช่ไหมทิมมา
อีกนิดนึง
นี่ครับโอ้ย นี่ เห็นเลยครับ อันนี้มันแห้งก็คาดออกรถ คาดออกไปเรื่อยๆครับจนกว่า อาจะสุกเบิดนะครับเนาะ
ยังไส้ยังแข็ง
เปลี่ยนข้างครับเพื่อจะให้ อ่าฝั่งทั้งที่มัน มันถือขอบเตานะครับเนาะไฟมันสิบ่แห้งครับเราก็สลับเขามาข้างในครับเพื่อให้ มันสุกทั่วถึงกันนะครับเนาะ ไปแล้วครับคุณฟาวแล้วครับให้ผู้จัดการแสดงฝีมือครับคุณเอาสองเตาเลยย่างผู้เดียว เออทั้งผีกับไม้แล้วเร็วเร็วไม้แม่ เอ้ยไม้แล้วทั้งผีละ เอาเอาเอา เอาเอา
ได้อ๋อผู้เดียวก็ได้อยู่
<laughs> เฮ้ยครับเนี่ย
เอาออกไปเรื่อยๆอ่ะ
ค่อยๆยิบออกไปเรื่อยๆครับเท่ากับเปลี่ยนอันใหม่ลงนะครับเนาะ แต่อย่าไปอย่าไปแหงหลายครับกะว่าอันนั้นก็พอ ถ้าว่าอย่ายุ่งครับเขาสิจัดการเองครับว่าเอาลองมึงลองฝีมือเบิ่ง
บอ มันฮ้อนมือ
เอาเอาเอา เอา เขาเบิ่งเนื้อไก่นะนี่นี่ครับเนื้อไก่เนื้อเศษครับนี่ ขายดีคือกันครับแนวนี้แต่ว่าใส่เวลาเสียบดนนะครับเนาะ นี่พอละครับซ้ำนี่ ถ้าเพิ่นเย็นเนี่ยเพิ่นเพิ่นสิดูแห้งกว่านี้ครับเนาะ ดำๆเขาเดี๋ยวเขาไปเก็บออกแตงออกครับ เอา
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วว่าซั่นใหม่แล้วก็ว่าเนี่ย ว่ามันใกล้แล้วใหม่แล้ว นี่ครับนี่ โอ้ กล่องมันสิปรับสีปรับไปปรับมานะครับด้วยกล่อง แต่เวลาเขาขยับมันสินะครับเนาะ จักหน่อยครับจักหน่อย มันดับเขาก็เก็บออกไปครับแต่อย่าเก็บเลิกหลายมันสิกินเนื้อหลายนะครับเนาะสิดูเหลือหน่อยครับ ย่างไปแต่งไปครับมันสิได้ทีเดียวแล้วไปเลย
มันไก่สุกแห้ง กลับไว้
นี่ สังเกตเบิ่งครับ เคาะน้ำมันออกครับเนี่ย จากไก่ที่ด้านๆมันก็จะเงาครับเงาแล้วก็ดูน่ากินครับนี่ อ่า ไปแล้วไปเตาพุ่นแล้วครับผม ฟังเสียงครับจวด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 อยู่ครับ นี่เอาออกได้แล้วเนื้อเนี่ย เป็นไง มึงใหม่นี่กันนะ เนี่ยใหม่นี่ละมาเบิ่งกันนะ โอ้ย เดือดเดือดเลยครับ เดี๋ยวกล้องผมกับโฟกัสให้ เดือดเดือด บ่ยากก็ละก็บ่ง่ายครับอยู่ที่เรียนรู้นะครับเนาะ
อันนี้สุกแล้ว
สุกแล้วติเอาผู้จัดการบอกว่าสุกแล้วว่าซั่นนี่ เป็นไงครับเนื้อโอ้ โครงไก่มื้อนี้มันมันงามเนาะครับเนาะ มันเนื้อหลายบอกง่ายๆเออ นี่พอแล้วครับนี่ เอาออกไปเลย หลังจากเขาย่างสุกเรียบร้อยเขาก็สิเช็ดทำความสะอาดตะแกรงครับตะแกรงนี่นะครับเนาะขูดออกครับขูดให้สะอาดแล้วก็เช็ดก่อนจะเอาไก่อันอื่นมาลงครับ มันจะได้ดูใหม่บ่ใหม่ ดูน่ากินนะครับเนาะเฮ็ดให้ตะแกรงเย็นก่อนค่อยเอาแนวอื่นมาลงใหม่ สำหรับที่ผมเห็นนะครับเนาะ เจ้าอื่นมันอาจจะคนละแนวครับผม ธรรมดาครับแตกต่างกันไป เราก็เริ่มทยอยทำความสะอาดตะแกรงครับ เพื่อจะให้ไก่ได้มาลงต่อเนื่องนะครับเนาะ อ่ะเอาลบเพราะว่าลบเอา เห็นไหมครับเซตตะแกรงออกครับนะ เสียงจวดจวดจวดนะคือว่ามันห่อนแห้งนะครับเนาะ ปรับตะแกรงไม้ก่อนครับก่อนจะเอาน้ำไม้มาลงไม้ เอา ข้างบนนี่จะมีพัดลมดูดด้วยครับเด้อ เวลาของจะสุกอะมันจะควันหลายครับ นี่ พอแล้วครับซ้ำนี่ โอ้ไม่นี่ครับ ฮ้อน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 
เอ๊ะ
เออฮ้อนเออเขาว่าเขาเช็ดเองผู้จัดการผมมือบางครับผมจับฮ้อนบ่ได้เด้อ เอาเอา
สุกแล้วเนี่ย
ใส่ โอ้ครับใส่ได้ป่ะครับพี่น้องครับ นี่ครับไม้ละสิบบาทครับพ่อกินบ่ นี่ครับ มันกระสิบ ที่ผมเฮ็ดคลิปเมื่อวานครับเนาะโครงไก่เมื่อวานมันงามครับนี่สังเกตเบิ่ง เนื้อครับเป็นผมผมก็จะซื้อโครงไก่เนี่ยละกิน <laughs> อ่ะ เตาผุนสิไหมบ่ผู้จัดการ อ่ะบ่ใหม่ผู้จัดการวะอ่ะอ่ะ สาธิตครับสาธิตท้องจันทร์ครับเนี่ยเดี๋ยว ที่จริงต้องเช็ดให้มันหล่อนกว่านี้ครับนะบ่เป็นหยังอ่ะถือว่าสาธิตท้องจันทร์แล้วกัน เช็ดออกครับให้เย็นเลยครับ อืมเห็นบ่ครับ เสียงเริ่มเงียบลงปุ๊บแสดงว่าตะแกรงเย็นแล้ว อีกจักรอบครับอีกจักรอบ น้ำที่ใช้เช็ดนี่ก็เป็นเป็นน้ำสะอาดครับน้ำน้ำเปล่าเด้อน้ำสะอาดธรรมดาอาจจะเป็นสีอันจักหน่อยเพราะว่าเขาเอาเช็ดตะแกรงแล้วก็มาจุ่มเนาะครับเนาะ เขาก็เอาแนวไม้ลงไปครับบัดนี้ อ่า เอาสะโพกลง เดี๋ยวเราไปเบิ่งเตาพุ่นกันครับ ลบกันนะผู้จัดการ ผู้จัดการงานพุ่นเลย เออ โอ้ยเนาะผู้จัดการก็จะเป็นจังได นี่ครับ ที่แรกจะเป็นจังซี่ครับนี่ สีเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้แหละครับ ใกล้ๆสุกเขาสิเร่งน้ำมันออกมาหลายๆให้มันเงางามเนาะครับเนาะ น่องไก่ครับน่องไก่ขายน่องละสิบห้าบาทครับ น่องไก่ก็จะเอาให้มันถือไฟหลายครับเขาก็อ่างไว้ห่างๆก่อน สิไหม้ก่อนสุกนะครับเนาะน่องเพิ่นหนาครับ บรรยากาศยามเช้าครับเป็นจังซี่แหละครับชีวิตพวกผมก็อยู่จังซี่แหละครับ